สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Watch Dogs 2 นะ เป็นเกมนี่เกี่ยวกับแฮกเกอร์ฮะอัจฉริยะข้ามโลกทุยไม่ใช่ละ งั้นก็กด New Game ไปเลย นี่ฮะผมเล่นไปแล้วข้างบน นี่ก็รอมันโหลดแมปนะ ก็โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็อยู่ตึก CTOS นะ ไม่รู้เขาเรียกกันยังไง ผมก็เรียกอย่างเงี้ยแหละ นี่รอไปดิ WSD เดิน นี่ เอ มีคนอยู่ข้างหน้า ผมว่าคุณคงชอบมัน ตัวเสียเปลี่ยนกัน cover นะ เจ๊ะเหม็นกูหรอกอีดอก เอาเดินไปทางนู้น อันนั้นแป๊บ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  โล นอนสบายไหมเพื่อน มีอะไรให้เก็บวะ แล้วกด Q เหรอ นี่ก็กดแล้ว คลิกขวาเล็ง คลิกซ้ายยิงนะ ช่อ มีกด X ข้างบนด้วย อ๋อเข้าวงจร นะท่านผู้ชม เดี๋ยวยองไปฆ่าเขา กดปืนขึ้นมา เอามันมีอยู่แล้ว คลิกขวาขึ้นแล้ว โล่ ออมข้างหลังดีกว่า โล่ เราไปทางโน้นนะ วิ่งดิครับ รออะไร ให้กดเมาส์กลางครับ อ๋อ รู้เลยว่าต้องอย่างเงี้ย นั่นแหละท่านผู้ชม ทำไงวะเนี่ย อีค้าง โอเคครับ สมาร์ทโฟนเครื่องเดียวอะ ทำส้นตีนอะไรก็ได้นะฮะ เอากลางครับผม ปึ๊บ นี่มีคนแอบมองเราอยู่นะ เป็น กลุ่มแฮกเกอร์อีกกลุ่มหนึ่งอะมาแอบมองเราว่าเราจะโหดขนาดไหน บอกเขามีปืนด้วย มันมีปืนครับผม ฉันไม่รู้ no idea ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นนี่เฮ้ยช่างแม่งทุย นี่ไงแปะโอ้โหเจอโยโย่ไปดิ นี่ของเล่นเด็กเอาไปแดก เจอกูไอ้เหี้ย กูระดับไหนแล้ว มันต้องมี keyword นะ ทำไงวะ ทำไงวะ อ่ะแล้วอยากให้เราหรือยังวะ ไม่ได้ตรงนี้แล้ว มันให้เราทำอะไรอ่ะ อ๋อรู้ละมีกดตัว V แล้ว นี่ไงโอ้โหแป๊บเดียว แปะ นะ ตอนนี้เราก็ได้ทำได้กุญแจมาที่เรียบร้อย ไปเปิดประตู เป็นอะไรที่ปอกกล้วยเข้าปากมาก เอาวิ่งติดวิ่งติด เจ๊เอ๋มีใครเปล่าไม่มีใช่ไหม ก้มไว้ก้มไว้เพื่อนสายมอบ เฮ้ยเฮ้ยมันมีคนเหมือนจะเห็นเราเมื่อกี้ จิ๊บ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 วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนนี่ไงไม่เห็นกูหรอกกูว่านินจาเพื่อน โว้ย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  อย่านะอย่านะ โอ้ยกูต้องแบบ surprise motherfucker แน่นอนตอนนี้ surprise motherfucker ยัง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  เจอกูเจอกู โล เรียบร้อยเฮ้ยจิ๊จิ๊จิ๊ มีคนอยู่ข้างล่างเดี๋ยวต้องรีบแฮ็กก่อน อ้าวไอ้เหี้ยไปให้ตรงนี้ไอ้บ้าเอ้ย นั่นแหละ เราต้องอยู่ในเรดาร์อย่าแฮ็กได้ ใกล้เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ระบบล่มไปดิ เอ้ย เฮ้ยไม่เห็นกูไปดิ ฮัลโหล ขาดเลยโยโย่อะเป็นไง ขึ้นไปไงวะ อ๋อไม่เป็นไรฝั่งนี้ นะ เดี๋ยวได้เปิดช่องแอร์นะใช่ช่องแอร์ป่าวะไม่ใช่ บอกอะไรมันร้อนมาก เขาจะเข้าไปในอุณหภูมิ120องศาจริงเหรอเนี่ย เขาได้ทำการเอาป๊อกไพ่ป๊อกเด้งออกมานะฮะ เขาได้ เอาโน้ตบุ๊กขึ้นมา มีภาษาซีเต็มไปหมดเลย เขาได้ทำการอัปโหลดหนังโป๊ไปที่เสร็จเรียบร้อย เขาไม่ดูแล้วคืนนี้ แล้วเขาดีใจยิ้มแฉ่งเลยครับ ร้อนไปดิ เขาทำการไต่ขึ้นมานะ ป๋าบกระโดดลง ไปดิ มันให้เราไปไหนเนี่ย อ๋อ นั่นไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยคน
Want me to,
เอ้ย เพย์ระดับไหนดูด้วยน้อง ที่มันมีคนเห็นกูไม่เห็นหรอก กูระดับไหนละ แฮกไปเลยเลยกันเอ้ามันให้กูขึ้นทำเหี้ยอะไรนะกด V กดทำไมอ่ะ อ๋อนี่ไง นี่ ป๊าบ มันคงไม่เห็นเราอยู่แล้วเพราะเราระดับโหด เป็นเกมไม่ต้องคิดมาก ทำไงวะเนี่ย เอ้าเห็นได้ไงวะเนี่ย ตาดีเนาะ กูก็ต้องเก็บแล้วล่ะ ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้ ออกมาดิมึงโผล่มาดิเอ้ยเอ้าเฮียติดเอ้าประตูไม่ได้เปิด ออกมาดิมึงอะ โผล่ออกมาไอ้สัตว์ อ้าวเฮ้ยไม่โดน โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงกูจากไหนวะปาดโท มันหลบทำเฮียอะไรมึงอะมานี่มานี่มานี่ หัวแตกไปเดเฮียขี้หี มาเราทำการแฮกไปเลย อย่าไปสนใจพวกข้างนอกไม่กล้าเข้ามาหรอก ป๊าบ ครับ ทำการแฮกอยู่อะ โอ้ what the fuck ทำไมกูมีข้อคดีเยอะขนาดนี้ คือ มันโดนยัดคดีนะ คดีติดตัวเยอะชิบหาย หวยอะฟักไอ้เหี้ย กูต้องทำการ delete มัน remove ป๊าบเหลือ 12% นะ ลบอีกลบอีก เอาให้มันหมดตูดไปเลย ปรับไงวะ นี่แหละหัวล้านเท่เลยเฮีย Sorry boom บอกให้ไปดักเรานะ พ่อใครไม่รับผิดชอบครับ มันต้องโดนกูฆ่าเว้ย กด R เครื่องเสียงไปดูดิน้อง แปะไอ้เหี้ย ช็อตโอ้โหช็อตไปดิสัตว์ เอาจะหลบทำเหี้ยอะไร ว่าไป วิ่งเดคุย เอามันให้ลงไปข้างล่าง เอาก็ลงไปดิเหี้ย กระโดดลงไม่ได้นะ มีคนเห็นเรา วิ่งตับแตกแป๊บ เอาเหี้ยยังไม่ได้เปิดประตูเลยสัตว์ กูเข้ามามั่วป่ะเนี่ย เอามีคนเห็นกูอีก มาดิเหี้ย ชาร์จเลยครับ กูต้องไปทางไหนเนี่ยไอ้บ้า ตายไปดิหนู ลงได้ยังตรงเนี้ย เออสักทีเฮีย เอ้ายังไม่ได้เปิดอีก หรือเปิดประตูตลอดเลยกู เชิบทางออกอยู่นั่นไง เออจึ๊บเออจะเออมีตัวเหี้ยตามมาสองตัว อยู่เดี๋ยวนี้มันจะยิงเจ้า โอเคกูให้มึงจับก็ได้ โอ้ fuck you อือหือ เออ fuck you boom เออไอ้เหี้ยโดนจับเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยรอดมาข้างบนได้ไอ้เหี้ยโดนแค่ ถุงครอบหัวนี่ถึงกับยอมเลยเหี้ย ตอนนี้ก็ เติมไปที่เรียบร้อยหน้าตาไม่เหมือนตอนไปแฮกเลยนะ โทรศัพท์ใหม่ของคุณ โทรศัพท์ของฉันเหรอ เดี๋ยว
Paradise. Every inch of your skin
ตัวเองก็ได้นะ คนที่อะไรเนี่ย
On fire. Here I'll let you set
มาเข้ามาที่นี่ได้ไงอ่ะใช่โอ้โห นั่นมันสาว โอ้ทะเลสวยงามอะ ขอจบคลิปเพียงเป็นเท่านี้นะเอาคลิปหน้ามาขี่รถโชว์ ถ้าชอบก็กดติดตามนะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกดไลค์ด้วยนะขอบคุณครับผม